มาแล้ว สวัสดีครับ ไลฟ์สดไลฟ์สดนะครับ วันนี้เหรียญกฐินมาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดส่งไปบ้าง เดี๋ยววันนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้กับสมาชิกที่มียอดพรุ่งนี้นะครับ ส่งแล้วเดี๋ยวแจ้งเลขพัสดุให้ สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 23 ไลฟ์สดกันหน่อย มีใครเข้ามาไหม เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วย กดหัวใจให้หน่อยนะครับ 2 ทุ่มโดยประมาณ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ พอดีเพิ่งได้ของนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดประธานนะครับ ชุดประธาน <coughs> ต้องขึ้นใหม่เนาะ โชว์ใหม่นะครับ รอคนเข้ามาสักหน่อย อันนี้เป็นมีด ปกติจะไลฟ์ช่วงเวลาประมาณวันเสาร์และอาทิตย์เนาะ วันหยุด เวลาประมาณเที่ยง แต่ตอนนี้พอดีมีของเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ท่านได้รับชมก่อน เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามา รับชมไลฟ์สด ไลฟ์นี้วิดีโอนี้ หลายรายการ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรครับ เบอร์โทรศัพท์และ ID Line เพิ่มเพื่อนขึ้นมาได้นะครับเพิ่มเพื่อนมาได้อันนี้คือไลฟ์สดอยู่นะครับ เหรียญเศรษฐีเมืองขอนมาถึงมือผมแล้วท่านไหนที่มียอดหรือมีอะไรก็ รอรับได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรามียอดจริง ปลุกเสกนะครับพุทธาภิเษกเมื่อวานนี้ ของมาถึงมือก็เตรียมที่จะ ส่งให้กับสมาชิกสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันสวัสดีคุณพลรัตน์ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียวิทย์สวัสดีครับ ส่งเลี่ยมแล้วนะ เพราะว่าบางส่วนบางท่านเลี่ยม ทีนี้ก็มีคน <laughs> ไปส่งเลี่ยมก่อนหน้าเราหลายคนกัน น่าจะได้ประมาณวันศุกร์ มีทั้งเลี่ยมธรรมดาเลี่ยมเลเซอร์ แล้วก็เป็นซีลมาแบบนี้นะครับเนื้อทองแดง เป็นซีลมาแบบนี้นี่คือเนื้อ กรรมการนะครับราคาส่ง ราคาพร้อมส่ง450 บาทนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิว ไฟ เพิ่งปลุกเสกเสร็จเมื่อวานนะครับปลุกเสกเสร็จ เขาก็ทำการจัดส่งพอดีเราอยู่ขอนแก่นการขนส่งก็อาจจะไวหน่อยนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดประธาน ชุดประธานนี่ประกอบไปด้วย3เหรียญด้วยกัน ครับทุกเหรียญอยู่ในนี้เขาจะซีลถุงมานะครับซีลถุงมา แต่อาจจะไม่ค่อยแน่นนะครับนี่ครับ มีทั้งเนื้อนวะ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินเนื้ออัปปาก้าหน้ากากปอกแล้วก็เนื้อเงินไม่ใช่เนื้อทองแดงหน้ากากปอก อันนี้เป็นชุดรองประธานนะครับรองประธานก็จะมี2เหรียญด้วยกัน ประกอบไปด้วยเนื้อปอกลงยาดำเนื้อทองแดง หน้ากากปอกเต็มองค์เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะให้ชม สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราเข้ามาเราก็อยากจะอัปเดตให้ดูว่าของเรามาแล้วนะเราก็พร้อมที่จะจัดส่งให้แพ็คให้ แล้วก็เตรียมรอรับได้เลย นี่นะครับติดต่อผมทางนี้นะครับท่านไหนที่จะ F จะบูชา 0835793520 นี่คือเบอร์โทรศัพท์ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งเบอร์โทรและ ID Line เพิ่มเพื่อนได้หมดนะฮะโทรก็ได้นะครับ ในราคาเบาๆนะครับ <coughs> เหมือนได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อนะสร้างวัดไปด้วยกัน อันนี้เป็นซีลเดิมสำหรับเนื้อทองแดงผิว ไฟ ถ้าท่านปิดจากเราจะได้เป็นแบบนี้ นะครับเป็นซีลไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาให้ดูด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบซีลเดิมนะครับ เป็นเหรียญกลมในลักษณะเหมือนเหรียญ10นะครับเหมือนเหรียญ10นะครับ นี่ เป็น ท่านั่งขัดสมาธินับประคำนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ นี่นะครับเป็นแบบนี้ ของเฮียวิทย์เลี่ยมแล้ว ส่งเลี่ยมนะครับ ช่างน่าจะยังไม่ได้เลี่ยมน่าจะอีกรอคิว ด้านหลังจะเป็นเสือตัวที่5กับตัวที่7นะครับ กำลาบป่ากับสยบไพรี นี่ครับเสือกำลาบป่าท่วงท่าแบบนี้นี่คือเสือตัวที่5ซูมมาก็พอเนาะ นี่นะครับ นี่คือเหรียญจริง ที่ท่านจะได้รับ ตามนี้นะครับ เป็นเหรียญทองแดง นะครับ450 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจ จะบูชา พร้อมจะส่งให้ เลขโค้ดจะอยู่ทางด้านล่างเลขนัมเบอร์6899นี่6899นะครับ450พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ อันนี้จะเป็นรายการเนื้อ กรรมการหรือเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ท่านสามารถได้ง่ายๆผ่านพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกมาเรียบร้อยนะครับ มียอดจริง นะครับเรามียอดจริงพร้อมจะส่งจริงสวัสดีครับคุณสมพรพี่สมพรสวัสดีครับ นี่ครับเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดง รายการที่สวยนะที่ผมชอบโดยส่วนตัว ก็จะเป็นเนื้อนี่เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงนี่ครับ เนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงหน้ากากเงิน นะครับสวยๆนี่ครับลงยา ด้านหลังคล้ายๆเหรียญหยินหยางรุ่นออกปี62นี่ครับ สวยงาม ซีลเดิมนะครับซีลเดิม เลขจะอยู่ด้านนี้นะครับของเหรียญรายการนี้218นะครับ ยาสีแดงทับอยู่ ยาสีแดงทับอยู่ ถ้าเป็นเนื้อรองประธานชุดรองประธานจะได้ด้วยกันสองเหรียญ อันนี้ 1,950 นะครับเหมือนที่เปิดมาตอนแรก ของคุณลูกค้าที่อยู่ระยองก็ส่งให้เลี่ยมใส ส่งไปแล้วนะครับ พอดีต้องทำการส่งเลี่ยมก่อนขึ้นมาขึ้นไลฟ์ รองประธานจะมี2เหรียญแบบนี้ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทองผล อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อน ชุดรองประธานนี้จำนวนการ สร้างทั้งหมด150กอง หรือ1,500 ชุดพูดผิด นี่ นะครับ ชุดรองประธาน <coughs> เขาก็จะซีลถุงแยกมาแบบนี้ ประกอบไปด้วยเนื้อปอกลูกปืนลงยาดำลงยาจีวร แล้วก็ลงยาลายเสือ เสือด้านหลังนี่เป็นเสือตัวที่5กับตัวที่7นะครับ นี่1,500 กอง นี่ครับ เลขนัมเบอร์อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดง หน้ากากปอกห่วงเชื่อม นี่เลข อันนี้เลข440 724อ๋อเลขจากค้าไปนะครับ เอาไปลุ้นเลขเอา ชุดรองประธาน นี่ครับมี2เหรียญแบบนี้ 1,750 บาท อันนี้450นะครับแล้วก็เนื้อประธานชุดประธาน <coughs> ชุดประธานมีเจ้าของแล้วเลยไม่กล้าแกะ นี่นะครับ2850แล้วผมมีเนื้อเงินด้วยนะครับเนื้อเงินลงยาแดง เนื้อเงินเนี่ย จะมีด้วยกันทั้งหมด3สี สีแดงลงยาสีแดงลงยาสีน้ำเงิน แล้วก็ลงยาสีเขียว นะครับ มีมาเพียงแค่3รายการ ก็เลยแกะเนื้อแดง เพราะว่ากะว่าจะเอาไว้ บูชาขึ้นคอตัวเอง นะครับก็อยากเป็นเศรษฐีเมืองขอนนะเศรษฐีขอนแก่น นี่นะครับเขาลงยาแบบนี้นี่เป็นเนื้อเงินนะครับห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมแบบนี้ อันนี้ผมเปิดอยู่4950ทีนี้แกะมาก็ได้มาอย่างละเหรียญ นะครับ แล้วก็ที่ได้ก็คือเลข66นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ <laughs> แต่ผมกะว่าจะไปคล้องนะเลขคู่นะครับ66นี่เป็นเลขสวยเลยนะครับ นี่คือเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงิน66เลข66จำนวนการสร้างอย่างละ100เหรียญ100 100 100 100เหรียญอย่างละ100เหรียญ สวัสดีครับคุณนางรุนอินแดงสวัสดีพี่สมพรสวัสดีคุณทองผล สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะฮะ วันนี้มีรายการ <coughs> ที่เข้ามาแล้วหมดไปตลอด ก็คือเหรียญดวงเศรษฐีนั่นเอง นะฮะ อันนี้เหรียญใหม่ๆนะครับมือหนึ่งนะ เหรียญมือหนึ่งใหม่ๆแล้วเหรียญอยู่ในสภาพสวยมาก นี่ครับ คราวที่แล้ว2505มีผู้ปิดก็จะมีผู้โทรมาอีก โทรมาว่าไปหรือยังพอดีตรงกับพ.ศ.เกิดนะ2505เหรียญนั้นไปแล้วนะครับมีผู้บูชาแล้วคนลูกค้าทางภาคใต้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก อยู่ พัทลุงนะฮะอยู่พัทลุง นี่ครับ เหรียญนี้ ก็เช่นเดียวกันความสวยไม่แพ้กันนะครับ อันนั้นเลข2505อันนั้นปิดไป950บาท อันนี้เลข1107รวมได้9เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ พร้อมเลี่ยมใส นะครับพร้อมเลี่ยมใสบูชาขึ้นคอในราคา เอาราคาเท่ากันนะครับแต่ท่านได้เลี่ยมด้วยนะถ้าเกิดท่านไหนที่ปิดเอา950บาทเท่ากันครับ950 950บาท สำหรับเหรียญนี้นะฮะ นาคราชดวงเศรษฐี ครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย ส่วนงานเลี่ยมเลเซอร์3สี นะครับผิวสวยๆลุ้งๆนะครับ อันนี้ขอเพิ่มอีก100พอ 1,000 กับ50 บาท นี่ครับเหรียญรุ่นนี้สวยงามได้รับความนิยมอย่างมากตัวผมยังคล้องเลยผมยังชื่นชอบในการออกแบบ ของเหรียญนี้ซึ่งเป็นพญานาคนะครับ เมตตามหานิยมค้าขาย เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ อุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญมีพระเดชพระคุณนั่งอยู่ทางด้านหลังเหรียญด้วยนะครับ โค้ดทางไหล่ขวาหลวงพ่อซ้ายมือเหรียญนี่ครับเห็นชัดเจนเหรียญจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ออกปี 2563 นะครับทุกท่าน 6 ปีแล้วนะ พอนี้ก็จะปี 69 เนาะนะครับ สวยๆนะครับ 1,050 บาทเท่านั้น ท่านได้พร้อมเลี่ยมเลเซอร์แบบนี้ 350 ถึง 400 นี่ครับ สวยงาม คราวที่แล้วมาไม่มีใครทัน มีทันคนเดียว ติดต่อผมมาได้ทางนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ID Line เพิ่มเพื่อนมาได้ทั้งเบอร์โทรและ ID นะครับ ติดต่อมา ท่านไหนที่ให้บริการปลายทางเก็บเงินปลายทางมีนะครับ แต่ว่าท่านต้องบวกเพิ่ม 50 บาท บวกเพิ่ม 50 บาท แต่โอนนะครับ ผมส่งอยู่แล้วนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นตะกรุดปลปตะกรุดปอกลูกปืน เป็นดอกที่สวยๆ ออกปี 2564 นะ ตะกรุดรุ่นนี้เขาเรียกว่าตะกรุดแม่ไม่ฆ่าลูก ก็คือการยิงออกมาจากกระบอกนั่นคือแม่นะครับ ลูกเราคล้องอยู่นะครับ แม่นี่จะไม่ทำ เป็นการยิงเลเซอร์ไว้นะครับ นี่ครับ ของเสือตัวที่ 4 เป็นเสือกระโจนหางกวัก เดี๋ยวดูนะครับ ต้องลงกล้องถึงจะเห็นเนาะ นี่ครับ เสือกระโจนหางกวัก เป็นแบบนี้ สายอุดสายเหนียวไม่ควรพลาดสำหรับตะกรุดนี้นะครับ เดินแบบแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ครับ นี่คือโค้ดวัดวงกลม รับประกันแท้โดยผมกรรมการของพระเครื่องนี่ครับ มีตะกรุดที่จานมือโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็อุดมวลสารด้านในนี่ครับ ไม่ข้ามอาทิตย์ผมบอกเลยเผื่อไม่ข้าม3วันนะครับ หมดดอกละ 950 บาทครับ ท่านจะได้รูปบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปด้วย นี่แบบนี้ 950 บาท 1 ดอก มี2นะครับ มี2 มี2 950 พอนะครับ ชัดเจนนี่ครับ หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร สวยไหมสวยนะ ตะกรุดปลปตะกรุดปลปนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ตั้งแต่ <laughs> เขาเก็บมาไว้ตั้งแต่ซองเดิมๆไหม เป็นรูป ดอกนี้ก็สวยครับ คือเลเซอร์เนี่ยชัดๆอยู่แล้วนะฮะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นเลเซอร์ชัดๆสวัสดีครับพี่บุญเริ่มสวัสดีครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยส่งไปแล้วครับส่งไปแล้ว ส่งไปรษณีย์ไปแล้วนะพี่วันนี้ ตะกรุดอุดมวลสารแน่นๆ950 บาทนะครับนี่ ทั้งซูมทั้งส่องนะครับ แล้วก็มีการรวบรวมมวลสารอุดเข้าไปด้านในอีกนะเขาเอาไม้อุดเข้าไปอีก ตะกรุดมหาอุด นะครับแล้วก็ได้รูปบูชาหลวงพ่อไปด้วย950 บาทเท่านั้นพร้อมจะส่งทั่วประเทศ ประกันแท้นะครับประกันแท้ ทุกกรณีนี่ครับโดยกรรมการ นี่นะครับ เห็นแล้วทักเข้ามาได้เลยนะ ชุดประธานเป็นแบบนี้นะครับพี่บุญเริ่มไปแบบนี้ แต่ว่าเขาทำมาไม่แน่นอ่ะผมเลยแต่ว่าผมไม่ได้แกะนะครับของทุกท่านที่บูชาจากผม ก็คือ ให้ไปแกะเอง ส่วนเข้ามาเป็นแบบนี้ นะครับชุดประธาน 2,850 บาทนะครับเหลืออีก1ชุดทักเข้ามาครับ2850นี่คือชุดนวะมีเนื้อนวะเนื้ออัปปาก้าแล้วก็เนื้อทองแดง เนื้อนวะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน เนื้อนวะหน้ากากเงินเนื้ออัปปาก้าหน้ากากปอกห่วงเชื่อม แล้วก็เนื้อเงิน หน้ากากปอก3เหรียญนี้ นะฮะ จำนวนการสร้างชุดประธาน 1,000 กองหรือ 1,000 กล่องนั่นเอง ท่านไหนร่วมบุญก็ได้ไป นี่นะครับ 1,000 กล่อง นี่ครับ เนื้อทองแดง450 บาทนะครับ เรานะครับมีนาคราชมีอะไร ก็มาแบบให้สมาชิกได้รับชมรับทราบว่าของเรามาแล้วนะครับ ของมาแล้วเราก็โทรไปบอกบางท่าน ทีนี้การจัดส่งก็เป็นแบบนี้ ผมก็จะแพ็คไว้แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าจังหวัดตรัง เดี๋ยวส่งให้ครับ อันนี้ลูกค้าทางนนทบุรี ยโสธร ชลบุรีนะครับ ระยอง อุบลก็มี มีทั้งใต้มีทั้งเหนือมีทั้งภาคกลางนะครับ กรุงเทพ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวส่งให้ มีอีกเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ผมรวบรวมไว้ให้ละ ตามนี้นะครับ อันนี้เซตของพระวันนี้นะ ดวงเศรษฐี นี่ครับ ใหม่ๆ มีผู้มาปิดสอตัวครูเยอะมากขอบอกเลยสอตัวครูนี่กำลังแรงพุทธคุณล้นๆเลย ใช้ดีมากประสบการณ์กำลังมาคักๆ มีผู้ที่ใช้แล้วแบบพูดให้ฟังเยอะมาก อันนี้จะใส่ซองให้ใหม่ผมมีซองพลาสติกใหม่นะครับ <coughs> งานนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับเรามาไลฟ์ให้ทราบว่าเรามีของมานะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆก็ไม่มีของไม่มีอะไรเนาะ <laughs> เรามาอัปเดตให้ดูว่าของมาถึงแล้วนะ เราจะส่งให้ตามที่แจ้งที่อยู่เราไว้นะครับ ส่งวันพรุ่งนี้เนี่ย หลายท่านจะได้รับ ตามระยะทางที่ท่าน อยู่ห่างจากเราถ้าอยู่ใกล้ก็วันเดียว ถ้าอยู่กรุงเทพก็น่าจะประมาณวันหนึ่งเหมือนกัน นี่ครับ950 บาทนะครับ ตามนี้ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์วันนี้มาอัปเดตให้ทราบประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีคนดู26ท่านนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อมาได้เลยทางนี้ และ ID โดยส่วนตัวแล้วเหรียญเนี้ยรุ่นเนี้ยสวยนะครับ ปอกลูกปืนลงยาแดงแล้วก็เป็นหน้ากากเงินด้วย เป็นยาแดงและลงหน้ากากเงิน 1,950 บาทนะครับ 1,950 ติดต่อมาตามนี้โอเคครับท่านไหนที่สนใจอาจจะเป็นรุ่นเก่าก็ได้นะนาคราชตะกรุดหรืออีกหลายๆรายการเดี๋ยวรออัปเดตนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามา ให้ได้รับชมเรื่อยๆส่วนท่านไหนที่มียอดเดี๋ยวรอ รับเลขพัสดุได้เลยจะส่งให้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับตามนี้ขอบพระคุณมาก แล้วพบกันใหม่วัน เสาร์กับอาทิตย์ที่จะถึงนี้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันเที่ยงตรง ขอบพระคุณนะครับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ